จุ๊กกะจุ่นพาเลาะค่ะ ทริปนี้เราพามาสร้างกุฏิถวายแม่ชี ที่พักสงฆ์ทุ่งร่มเย็น อำเภอเริงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ
นายช่างของเราก็สั่งตรงมาจากกรุงเทพกันทุกคนเลย ตอนนี้กำลังถ่ายระดับอยู่นะคะ ผังเราก็เริ่มทำผังทำอะไรกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มวางผังกุดแล้วนะคะ วางใกล้จะเสร็จแล้ว
เอาพี่กรเลยยาว อีกครับ อีกพอพอพอ
นั่งตรงกลางนี่เลยใช่ไหม
วางก่อนข้างล่าง เอายังหนึ่งสอง
อึ๊บ หลังจากที่เราวางผังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำโครงที่เราแยกประกอบนะคะนำมาขึ้นโครงตั้งโครงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งโครงกันแล้ว
บักห้านี่เด้อไปหาขวดดินออกมึงได้มึงแก้วนี่
อันนี้คือบักแจวบักให้กำลังใจบักแจวไปละถึงดาไปละคุณเอามุดเข้าไปแล้ว อันนี้ก็คือโครงอีก ด้านหนึ่งของกุดนะคะ แล้วเราก็จะไปเอามาอีกโครงมาตั้งตรงฝั่งนี้ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนิดนึง โอเค เราจะนำโครงอีกฝั่งหนึ่งของกุดนะคะ ไป ตั้งนะคะ เราจะเชื่อม
ยังเอาหลังคามาพร้อม
สร้างจ้า
ข้าวขอดบุกน้ำ
<laughs> นี่เรากำลังย้ายโครงกุดนะครับ ย้ายโครงกุดไปตั้ง อู้ระวัง เมื่อคืนฝนตกหนักเนาะก็เฮ็ดให้แบบ มีขี้ตมจื้นเล็กน้อย จื้นคืออะไรคะคุณกรณ์
ตั้งตรงนี้ก่อนไปลงแล้วก็ ตั้งแค่
แฉะ อ๋อ จื้นก็คือแฉะ เอ้ย เดอะเบสตัวนี้ คักอยู่ ขึ้น อึ๊บ อึ๊บ ยัง ยกได้บ่อ้าย อึบ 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 โอ้ย มืออ้ายข่อยสั่นเบิดแล้ว <laughs>
เพิ่มอยู่บ่ความอ้วน
ยังค่ะ ยังบ่เพิ่ม <laughs> ตอนนี้หลังคากลับมาทรงนะคะ หลังคาแล้วก็แผ่นไม้ฝาเชอร่า เฮาก็มีกำหนดการทำกุฏไม่มากนะคะ เราตั้งไว้ที่ 3 วัน กับบ่รู้ว่าจะเสร็จทันไหม เราทำแบบที่แบบ เป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็สะดวกที่สุดในการทำนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง โครงสร้างก็ เริ่มเป็นรูปร่างที่ชัดเจนแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดี ต้องรออีกนิดนึง อันนี้คือได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว คุณนายช่าง 20% 20% นะคะ
ได้ซาวแล้วนะครับ20%แล้ว
ตอนนี้ก็ได้ 20% คนอีสานซาวก็คือ 20 ได้ประมาณ 20% แล้ว อัปเดตนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นตอนนี้หน้างานเรา ทำได้เกิน 50% แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะทำการ มุงหลังคา แล้วก็ติดประตูหน้าต่างรอบกุฏนะคะ นายช่างของเราก็ทำงานไม่หยุดกันเลย เพราะว่าเรามีระยะเวลาในการก่อสร้าง นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ ข้าวก็ไม่ได้กินเหรอคะ <laughs> แล้วเพราะว่าไม่ได้กินข้าวได้กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่ม มุงหลังคากันแล้วนะคะทำโครงสร้างหลังคา เรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมที่จะเอาหลังคาขึ้นมุงแล้วค่ะ แล้วฟ้าฝนก็เหมือนจะตกลงมาด้วย เราต้องลุ้นนะคะ ต้องทำเวลาต้องทำแข่งกับฟ้ากับฝนด้วย ไม่รู้ว่าจะ ฝนจะตกระหว่างมุงหลังคาหรือเปล่า หรือว่าจะมุงหลังคาเสร็จก่อนหรือเปล่าฝนถึงจะตก <laughs> แต่ก็ลุ้นนะคะ ลุ้นว่าขอให้ มุงหลังคาเสร็จก่อนแล้วค่อยตกลงมา <laughs>
ว่าเพื่อนกินดอกเพียงบ่ดัง เพลงเขาดังเขาด้วย ดังเพิ่นบ่ได้ยิน หอบเงินค่าดองมา ตัวต่อไปแล้วนะ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
70%
70% ใช่เปล่า
ใช่
หน้าต่างก็ยังไม่ได้หรือตั้งเลยนะครับ ประตูก็ยังไม่ตั้งเลยนะครับ ตอนนี้เราให้อยู่ที่ประมาณ
70%
70% ก็ยัง 70% คือเก่า
ใช่
เย่ เย่
ครับ
เอาไม่ไอ้ต่อขยับปลั๊กสายไฟมันนี่เลย
ไม้ต่อขยับปักสายไฟเหรอ
ขนาดกุฏของเรานะคะ อยู่ที่ห้องนอนจะอยู่ที่ขนาด3คูณ3เมตร แล้วก็มีระเบียงด้านหน้านะคะ ระเบียงด้านหน้าตรงนี้3เมตรคูณ2เมตร40นะคะ
ทำตั้งแต่สีลม
ไปมื้อนี้รอบยัง
คาเด้
ตอนนี้เราก็ยังทำงานเร่งภารกิจกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าตอนกลางวันฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็ภารกิจก็ได้หยุดชะงักไป ช่วงหนึ่ง เรากลัวจะไม่เสร็จเราก็ต้อง ทำงานต่อเพราะว่าพรุ่งนี้ ตั้งใจคาดว่าจะให้เสร็จภายในพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าก็มีงานเข้ามา พรุ่งนี้น่าจะได้ ยิงฝาผนัง ทำประตู หน้าต่างให้เรียบร้อย อันนี้ทำอะไรคะ ช่วยทำอะไรคะเนี่ย
นั่งเป็นกำลังใจ
โอ้โห โอ้โห
ถึงเวลา
อันนี้งานหนักนะคะงานหนัก
งานหนักเนี่ยใช้สมองมากเลย
ใช้สมองมากเลย น่าสงสารนะคะ
น่าสงสารมากเนี่ย
เอ้ย ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าช่างของเราก็ยัง ปฏิบัติภารกิจอยู่นะคะ ยังไม่ได้กินข้าวกันเลย เพราะต้องเร่งทำภารกิจให้สำเร็จภายใน พรุ่งนี้ให้เสร็จ คืนนี้ก็จะตั้งโครงสร้าง ห้องนอนให้เสร็จก่อนนะคะ โอ้ตอนนี้เราทำงานทั้งวันไม่ได้หยุดนะคะ เครื่องเชื่อมของเราก็ทำงานทั้งวันไม่ได้หยุดตอนนี้ ร้อน อุ้ย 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 ร้อนจัด ร้อนจัดจนสายกาวขาด อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สู้มันสู้
มันสู้ สู้มีดได้ปะ สายกาวอันที่ว่าเฮาเอาไว้กับไอ้ที่ว่าเป็นสายดินนะบออ๋อ ตอนนี้ก็ตั้งโค้งเริ่มจะเสร็จกันแล้วนะคะ แต่ว่า สายกาวตู้เชื่อม สายดินขาดก่อน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังทำงานกันอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ ภารกิจใกล้จะเสร็จแล้ว อุปกรณ์ แล้วเราจะเคลียร์ คืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะคะ เราจะกางเต็นท์นอนกันตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราทำดึก ทำกุดดึก ทีนี้ ทำโอฟรีกันดึก ไม่ได้ออกไปหาห้องนะคะ ไม่ได้ออกไปหาห้องข้างนอก ตอนนี้ก็ดึกแล้วก็เลยขอนอนที่วัด ที่สำนักสงฆ์ นะคะ อ้าว ต้องพักเครื่องไหมเนี่ยลุง
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ปิดเลยครับเหลือต้นเดียว
อ๋อเหลืออ๋อเดี๋ยวเชื่อมเสาต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็จะ หยุดภารกิจของคืนนี้กันนะคะ ต้องจบภารกิจไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยมาต่อกันอีกทีหนึ่งอุ๊ยอีแม่อีพ่อ ไฟมันซอดหมองนี่เนาะนี่แตกโปะโลดเว้ย ตื่นตัวเนาะ พูดนะ นายช่างของเราก็สู้งานไม่ถอยเหมือนกันนะคะยังไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลย ข้าวเช้าก็กินกันประมาณ 8:30 ส่วนข้าวเที่ยงกินกันที่ประมาณ บ่าย 2 โมง แล้วก็ข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินกันเลยตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้ว
บ่ฮู้ของมันที่ไหนเนาะ เอามากินเที่ยวได้นะ
โอเค ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะ
ไปแบบพักๆ
พักผ่อนกันแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้ วันนี้ก็ปิดจ็อบงานคือวันที่2แล้วนะคะวันที่2ก็ยัง ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกัน ก็คร่าวๆทำได้ประมาณ 70% แล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็เหลือแค่ติดตั้งประตูแล้วก็ ยิงฝาผนังกุฏให้เรียบร้อยแล้วก็เดินไฟ นะคะ เหลืออยู่3อย่างประตู แล้วก็ฝาผนังกุฏแล้วก็ไฟ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ส่วนคืนนี้เราต้องขอตัวก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้า ก็เจอกันใหม่นะคะ เริ่มทำกันใหม่
แต่ทางนั้นไม่ใช่ดอกพื้นที่ของปลอม
สำหรับภารกิจของวันที่2นะคะเราก็ต้อง หยุดที่ประมาณ3 ทุ่มนะคะเพราะว่าเครื่องเชื่อมของเราใช้งานมาทั้งวันนะคะแล้วก็ มีความร้อนจัด สายกาวหรือว่าสายใต้ดินเกิดอาการไหม้แล้วก็ขาดไปแล้ว1รอบนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเริ่ม ทำกันต่อตอนเช้าก็ประมาณ 7-8 โมงเช้านะคะ ส่วนวันนี้ช่างของเราก็จะขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนทานข้าวแล้วก็นอนนะคะแล้วพรุ่งนี้ก็เจอกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะของการเริ่มทำกุฏิแม่ชีนะคะ แล้วก็ วันนี้มีทำประตู หน้าต่างแล้วก็ผนังกุฏินะคะ ตอนนี้เริ่มทยอย ติดผนังกุฏิกันแล้วยิง ผนังกุฏิเราใช้ไม้ฝาเชอร่านะคะ ใช้เป็นแผ่นสีขาวเลย เพราะว่าแม่ชี สีขาวกุฏิก็ต้องเป็นสีขาว สภาพอากาศวันนี้นะคะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเหมือนเดิม คาดว่าฝนก็คงน่าจะตก อีกวันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว ถ้าหากว่าฝนตกเราก็ยังทำงานได้นะคะ เพราะว่าเรามุงหลังคาแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะทำงานในร่มกันแล้ว ฝนตกถ้าตกไม่เยอะ ถ้าตกไม่แรงก็สามารถทำงานได้เหมือนเดิม อันนี้คือนายช่างเหรอคะ คุมงานเหรอคะ โฟร์แมนคะ โฟร์แมนคะ
ฝ่ายกำลังใจ
ฝ่ายกำลังใจ ยืนทั้งวันเหนื่อยทั้งวันบ่นปวดแข้งปวดขา อัปเดตกุฏแม่ชีนะคะ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปได้แล้ว 80% นะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้ง หน้าต่างติดตั้งแล้วเรียบร้อย แล้วก็เหลือประตูนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลัง ติดฝาผนังนะคะ ตอนนี้สำเร็จไปแล้ว2ด้านแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เหลือติดประตูหลังคาอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ กว้างมาก อัปเดตนะคะ วันนี้กุฏแม่ชีก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราทำการ 3 วันนะคะ ในการสร้างกุฏนะคะ ตอนนี้จะทำการถวายกุฏ ให้กับทางวัดนะคะ
มานั่งแล้วจะมานั่งแย่งกันไปเลย
ตาบ่มี
ผ่า
มึงถ่ายวิดีโอบ่ ยายเห็นหัวล้านเด้อ
มันเป็นมือวิดีโอ
จุนพาเราต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างกุฏิถวายครั้งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ